ค่ะ ถามให้เพื่อน
เจนนี่ดาภาไหนอะนู่นไม่ได้เจนนี่ดาภา
ค่ะเพื่อนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาฝากถามค่ะว่าที่ ที่มาบวชให้วิญญาณนั้นไปเกิดหมดหรือยังคะ
เขามาบวชเหรอ
ค่ะ
บวชนานแล้วเหรอครับ
เมื่อปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วมันจะอยู่เหรอเนี่ย บวชให้เด็กเหรอ
ตอนนี้ยังมี มีอะไรมาแฝงอยู่เหมือน เหมือนค่ะ
คนนี้เหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเขาไม่มาหาไข่เอง
อืม เขาไม่สะดวกมาค่ะ
ถ้าไม่รู้สึกดีให้มาหาไข่หรือมาหาหลวงตานะ
ค่ะ
หลวงตาเจียตังเหรอครับ
แจกตังค์
อ๋อใครรู้ว่าหลวงตาเจียตัง
ใครจะไปก่อนเลยใช่ไหม
เจีย ไปสิเจียตังอะนะ อืม เขาต้องมาแล้วแหละ
ค่ะ
มันเหมือนมีอะไรอยู่ครับ
มีวิญญาณ อ๋อ เหรอคะ
ต้องมาหาไข่หรือว่ามาสื่อกรรมก็ได้เหมือน เหมือนมีอะไรอยู่ในตัวเขาเนี่ย
ค่ะ
มันยังติดค้างอยู่อะครับ
อืม ค่ะ ๆ
ครับฝากบอกเขาด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
สาธุค่ะ
คุณชานิพาเหรอ
เออ แล้วมี เขาบอกว่าค้าขายอะไรดีถึงจะถูกโฉลก
อะไรหัวกะโหลก
หนูอ่านถูก ถูกโฉลก
อ๋อ
ถูกถูก
ค้าขายได้ถูกชะโลก
ค่ะ
ใครได้ยินว่าหัวกันแล้ว ถูกฉลอกเหรอ แล้วให้เขามาหาไข่เองดีกว่า
ค่ะ อ๋อ อาค่ะ
จะได้ดูทันจิตให้ด้วยครับ
อืม
ถามอย่างนี้มันดังไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ สาธุค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ้าว แล้วคุณป้าไม่เอาอะไรเหรอ
มาถามให้อย่างเดียว
เออ
ตัวเองถามอะไรไหม
อ๋อ อืม สแกน สแกน เอ่อห้อง
แกนโลก
ค่ะสแกน
สแกนร่างกาย
ร่างกาย
ร่างกายอะค่ะ
อาการร่างกายเหรอ
ค่ะ
หายใจอิ่มไหมอะ
ปกติค่ะ
เหนื่อยง่ายไหม
ไม่ค่ะ
นอนหลับไหม
หลับดีค่ะ
นอนหลับกินได้ไหม
ได้ค่ะ
ขี้ได้ไหม
ได้
สรุปแล้วไม่มีอะไรไปเลย ไปเลยแม่ผ่านเลยไม่มี
สาธุค่ะ
เออผ่านผ่านไม่มีอะไรผ่าน
อะไร
ต่อไปก็จะ